มีคนขอมานะครับว่าให้รีวิว L-Drago Destructor Go Arm หรือมังกรทอง จัดไป คือตัวเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงไอ้เจ้าไกอาดากูลของ ภาคบาคูเทนมากเลย มัน มันมังกรเหมือนกันอะ ใช่ ไอตัวนี้มันคือ ตัวเดียวกันกับที่เป็นแชมป์ในทัวร์นาเมนต์สาย Attack ของผม ทำไมมันถึงแกร่งขนาดนั้นล่ะ อ่ะ แยกชิ้นส่วนก่อน นี่ คือหนึ่งคือมันมี ชิ้นที่เรียกว่า Metal Face ก็คือ face ที่เป็นเหล็กแบบนี้เนี่ย face เหล็ก เลยเสริมความหนักให้โอโอโอ มันเลยเสริมความหนักให้ตัวเบมันมากๆสองก็คือ คมของ L-Drago Destructor เนี่ย มันถือว่าเป็นคมที่ตีแรงอย่างหนึ่งเลยนะ แล้วมันก็หนักมากด้วย สองใช่คือมันหนักสีมากแหละ มันทาสี ยิ่งตัวที่ทาสีมันยิ่งหนัก โอ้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  เอาไม่ตกบ่อย เนี่ย มันยิ่งทาสีมันยิ่งหนักมาก แล้วบวกกับมันดูดหมุนได้ ถ้าเป็นของแท้มันอาจจะดูดดีกว่านี้นะ แล้วก็ โอ้ แล้วก็ก้นอันนี้ ที่เป็นที่จริงมันควรจะเป็นสี่แฉกนะ แท็กกันเนี้ย แต่นี่มันเป็นของ Meteor L-Drago ของเกมมันก็ทำมาแบบนี้แหละ แท็กนี้ก็ถือว่าดีอยู่ แล้วก็ bottom ที่เป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ bottom มันเนี้ย มันวิ่งเร็วมาก มันเป็นเหมือน มันก็คือของ Meteor L-Drago เหมือนกัน เหมือนไอ้ไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือนเอา Meteor L-Drago ผสมกับ L-Drago Destructor อะ มันเลยให้มันแบบ ตีแรงมาก ใช่ของแท้ผมไม่มีแน่นอน ถ้าจะมีก็ มี fake มี fake มันก็แพงอยู่ดิสามร้อยกว่าบาท โอ้โห มาเราลองเล่นกัน <coughs> เล่นกับสกรูฟ็อก โอ้ อีกรอบ อีกรอบ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือหนวกหู ใช่หนวกหูมาก อ่ะ โอ้คือผมคงบอกไม่ทันแล้วแหละว่า ใครที่ถึงดูถึงฉากมันสู้คือลดเสียงด้วยนะ ดังมาก ถ้าไม่ชนไม่โดนมันก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเจ้า L-Drago Destructor Guam ใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ